นี่ เนี่ยบอสเป็นคุยธุระก่อนครับผม คุยอะไร ไม่อันลิ้นเป๊ปซี่ไอนะเป๊ปซี่ เอาปลาไหลเด้อเอาเพียงน้ำแข็งบ่ พอ พัดกินแซ่บผักน้ำเย็น สมอยากอยู่ พาไอ้ยังเบื้องหน้าหันกันหน่อยเร็วบอสเราคุยธุระอยู่ มารีวิวกันหน่อย ลำโพงของอะไรอะไรเห็นไหม มักบ่นี่ผู้สาว แต่หากอยู่ รีวิวลำโพงสวัสดิ์ยูรีกันหน่อย มันนี่ลำโพงเขาใส่ของอีหยังครับผม
ลำโพงของ ทอร์นาโดออดิโอ
ปาถู
ครับผม
แจ็คไปครับเป็นเบียด
บอกเอาได้ไอ้
ตู้ละแจ็คไปครับเบียด ตู้เล็กไปครับผม เอาก็อยากขึ้นยันสิ มันเป็นทุกอันหรอวะ เอา รถสมอ บรรยากาศร่มดีครับแต่ว่าพอตกอะไรกับ พักตะไคร้หรอบ่
119 บาท บัตรจองตั๋วจริงๆ
ครับผม
ผมเปลี่ยน EP พิเศษเด้อครับผม EP พิเศษเบิ่งได้แค่มื้อนี้มื้อเดียวนะครับผม199 บาท
บ้านวันนี้มีเสื้อไผ่พร้อมเลย มีผู้พร้อมเลยพี่น้อง ยิ่งผู้ครับผม ยิ่งผู้ นี่ก็ผู้อีก ไปอยู่นี่กันไปตีกองเมื่อกันนะไปเฮา มา ขึ้นมา ไอ้เรื่องไอ้อันนี้อันโอ้เข้าห้องไหมที เมนครับ บรรยากาศข้างหลังไอ้มัดมี ขึ้นไม่ทายขึ้นไม่ทาย มาเร็ว เร็วมาดูดวง ดูดวงไหม สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าก่อน
มันมีจะดูดวงไหม ดูไหมครับ ยิ้มก่อน ทำไมไม่ดู น้าเบนหลอกเอาเงินเหรอ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพูด
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าบอกเก้าอี้สันบ่
ยืมแน่
เออสวัสดีครับ
ครับวันนี้เราก็อยู่
อากาศดีมาก
ใช่เพราะมีแบบนี้อากาศดีมาก น้องเบนทุกคนน่าจะโอเคนะคนดูมานั่งดูวันนี้รับลมเย็นๆนิดนึง
ไม่ตกหรอกผมว่า พี่กีตาร์ปักเรียบร้อยแล้ว
ปักแล้วเรียบร้อย
โอเคมั่นใจได้
แน่นอน
ครับผม เร็วมาดูดวงเร็วๆ ซีแกมโว้ยติดขักติดซีแกม อายุนี่เขาเดินเวทีกันรีวิว อันนี้กับแต่งไหนครับพี่น้องวันนี้เขาเล่นทุ่มหนึ่งเนาะครับผม เล่นทุ่มหนึ่งเขากะสิ ไอพี่แดนเซอร์เพิ่นกับ กำลังแต่งหน้าครับผมเพราะว่า วันนี้เล่นเร็วครับผมวันนี้ เล่นเร็วก็เลยแต่งเร็วจังหน่อยครับผมข้างหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม อาจารย์ดำผมเอาลูกศิษย์มาฝาก สอนหน่อยนะครับ สอนหน่อยนะครับ
ไอต้องเป็นคน
เดี๋ยวไปนั่ง
ไป
อาจารย์ดำมีสอนหน่อยอาจารย์ดำครับอันสอนหน่อยนะครับผม สอนลูกศิษย์หน่อยนะครับ ไปนั่ง นั่ง อาจารย์ดำมานี่ ไม่ผมบอกว่าท่านใดๆ ให้จับเบิ้งกันนะ ให้กระเดียงกระเดียง เหยียบกันนะหนึ่งสอง ตึบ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  เหยียบ
คือยูรีบ่คือยูรีต้องมาหาล่ำยูรี
ตึบตึบตึบเหยียบเหยียบตึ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 บ เรื่อยๆ ตึบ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  ตึบตึบก่อน อย่าไปเรื่อย อย่าไปเรื่อยอย่าเก่ง ปอก ปอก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  โอ้ย โซโล่ เดี๋ยวก็มีความคิดสื่อไปเล่นเงี้ยนอีบาน เป็นไง
มาคือของ
ถามนั่นเลยครับผมจะตอบรวดจนก็
ก่อนเลย
บอกเลยครับเด้อ
เฮ้ยมึงกันนะไอ้กันนะไม่นี่ไอ้เปิดกันนะ
นี่ เรา
ไอ้เลี้ยนได้
เดี๋ยวผมถือให้
ไอ้เลี้ยนได้4 เดือนหนึ่งแล้ว
เอาเบิ่งว่าที่นี่ครับ <laughs>
พ่อเรียนแล้ว
นี่
อาจารย์ทำสอน
เรียนก่อนเพราะว่าดู ตามภาษาทางบอกว่าดูตัวอย่างที่ถูกต้อง จากผู้ช่วยครู
<laughs> นี่
มันเปิดมาได้ไหม
นี่
ได้คือกันครับแยกประสาทเมื่อไรครับ อาจารย์ดำบุญบ้านนี่ไข่อัน ไข่ยังอีกก่อน ไข่อันตะขาบไงยังก่อน มาวันนี้ครับ
แล้วนะครับเราเล่น1 ทุ่มนะครับแต่งหน้านะ
1 ทุ่มครับวันนี้
แค่2 ชั่วโมงนะครับ
อีก2 ชั่วโมง
คนแต่งหน้าหอดใส่หอดไป
หอดใส่หอดที่โอเปล่า หอดเที่ยงคืนแบบครับ ยังไงเฮียมาเลี้ยนอีก20 นาที มือละนิดมือละหน่อย เนี่ยนะ ไอเพีย
ครับผม เก้าอี้ สีดำบ่
ดื้อ ขี้ดื้อกันครับไอ้น้องคุณเลี้ยนครับยุรีไว้ซื้อกองไปตีเงี้ยน ว่าจะอัดเพลงเองเลยบัดนี้
เป็นไปค้าห้องเหรอ
ไก่อยู่ ได้สั่งได้เขามาส่งอยู่ แม่นบ่ได้หน่อยก็สั่งอยู่เด้เนาะ มื้อนี้เรียนอยู่โพนพิสัยครับผมโพนพิสัย จังหวัดหนองคายครับผมโพนพิสัยเด้อ แม่นไอ้ช่วง อ่านเลยอ่านก็อ่านเลยง่ายไว้นี่
เดี๋ยวผมคิดก่อนอ๋อเดี๋ยว
ที่พลไปไอ้เอาคลิปมาเบิ้งเนี่ยคลิปนั่นแม่ ส่งมาเบิ้งเนี่ย ส่งมาในเฟซข่อยนี่เจ้ามีเฟซข่อยบ่ ข่อยเบิ้งซื้อดอก ปาดกวางแม่นกวางดีเนาะยุรีเนาะ กวาง บ่ต้องย่านฝนนะพี่น้องมื้อนี้บ่มีฝนแน่นอน ฟังนั่นก็ฟัง
ผมร้องเพลง ฟังเนี่ย ได้พ่อต้องร้องได้ไหม
โอ้ยมุงอีหยังนี่ บรรยากาศครับผม เจ้าส่งไอ้ข่อยหรอบ่ รีบๆนะครับจิ้มลิงก์ซื้อบัตรจองตั๋วด้วยนี่กำลังกางเต็นท์ครับพี่น้องมัน ใส่กันกางเต็นท์ครับอันนี้เป็นเต็นท์ครูจูนนะครับเอามาเป็นเต็นท์หมอลำจริงเก่าเรา เมืองบอดป๊าดเรือสีไปทะเล
ทีมตั้งกล่องนะครับแสดง1 ทุ่มตรงนะครับวันนี้ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วมากเตรียมตัวเผื่อฝนตกเลยเด้อ ที่ฝนตกเราคือในห้องน้ำนะครับเพื่อฝนมาแรง กับโกดังข้างหลัง เร็วนะคุณเร็วตั้งขาตกเต็มเร็ว มาระบอดเสียงกันนะ
บรรยากาศกะสิวุ่นไหม
โอ้ยมันติดดาวนะมันเกิด
แน่เล็กหน่อยครับเพราะว่ามันนี่เล่นเร็วครับพี่น้อง
ห้างเสียงหายทุกคน
เล่น1 ทุ่มเด้อครับเป้ามาเด้อครับพี่น้องเป้ามา
เดี๋ยวห้างเสียงหาย
1 ทุ่มครับผม
พระเอกหมอลำไปก็ได้ทำตาสมสิ
ไอจูนเราก็กำลัง
ทำตาสมยังกินเราทุกอย่าง
อันตั้ง
แต่งหน้าให้เก็บบอลกับวงนะครับศิลปินนะครับ วันนี้เขาเด็ดเร็ว
มีสกายแล้วก็กล้องนะครับไม่ได้มาแล้วก็พี่เจนครับผม
ลงเด้อคนลงเด้อ
เพราะว่าไม่สบายครับผม
เราจะคิวไหมฮะ แล้วแต่ว่าบอกกิ่งให้บอลเลย
มีแค่สกายกล้องแล้วก็พี่เจนครับไม่ได้มาครับผม
เห็นได้ดีชี้สะบัด
เพิ่นแต่งตัวมาเพิ่น
ชี้สะบัดเงินติดล้อ
สิไปเล่นทะเลพุ่นเด้
อย่าง
ฟิวไปเล่นทะเลนั่น
ลูกตรงนะครับแทนบายทุกฝ่ายเด้อ
มันหมี่ก็มานะครับ
เป็นตะเปียกเดี๋ยวเอาลงมาเด้อ
น้องมันหมี่ก็มานะครับมันหมี่ครับ
เอาศิลปินครับคนลงมาวะ เด็กทุกนึงเด้อศิลปินเนี่ยทำว่าเก่าหักแห่ศิลปินกระได มาแล้วมันเกิดความพ้นนิสัย
เกือบกับเงี้ยบาดนี่
เกิดกว่าเนี้ยเก็บคือแม่เปี้ยเปี้ย
อย่างเดียวกันสิลงอยู่มาตั้ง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 แก่มาตั้ง
สิถือว่ามันเป็น
นะครับ standby นะครับทุกฝ่ายเด้อ เต้นแล้วมาทีเอาเต้นกลางก็ได้สิ
กลางครับเดี๋ยวมีอีกบุบ่เฮือ ไม่บ่ได้กลางนี่เพิ่นนี่บ่ครับบอส แม่นบอสวันมันมีอีกรุ่นบ่หมายถึง สวัสดีครับ บ่ตกบ่ตกครับมันนี่บ่ตกแน่นอน จิ้มลิงเลยครับผมพาด
จิ้มลิงก์หน่อยครับจิ้มหน่อยครับจิ้มหน่อยครับ
ขอกระย่างกลับไปกับแม่งสิล่ะพี่น้อง สวย
ตอนนี้จะมีดราม่าไหมนะ
เอาเบาใส่ไอ้เนี่ยเร็ว
พี่น้องคะอย่าลืมนะค่ะมือนี้ต้องซื้อบัตร
ๆซื้อ
อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะสำหรับ ปิดคืนนี้นะคะพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วจริงๆข้างล่างเลยเด้อพี่น้องคะผู้ใดอยากเบิ่งการแสดงนะคะเพจตลกเพจโน่นตุน นี่หลังนี้เพจโน่นตุนนะคะ การแสดงเต็มโชว์แน่นอนนะคะเมื่อนี้ พี่เจนี่ลาสกายลาพี่ก้องวายุลานะคะพี่น้องคะทำหนังที่แท่นของมัน นอนแล้วกันนะคะตอนนี้ร่มแห้งแบบคะคุณนะคะ
บ่ตกบ่ตก
ก็หมูเป็นโมป้ากับใครไป
มันมีปักตะไคร้เรียบร้อยจ้า แม่เลยครับ แม่เฒ่าแม่เฒ่า
โอ๊ย มาแม่เฒ่าอย่างคะ
แม่เฒ่าผมนะครับ สวยป่ะครับแม่เฒ่าผม
เออ เรือให้ ค่ะไม่รู้ ก็นี่เดนั่ง
ยูรีตัวไปโมพื้นไอ้เท่าไรสดบอกเขาอยากคือทางมาก เขาอยากคือทางมากเนาะ ไปขายไอ้บอก เนี่ยครับผมเนี่ย ปงเพลงปงเพลงแล้วเบิ่งเรื่องเวทีดีกว่าบ้าง ปงเพลงปงเพลงแล้วคนก็กำลังแต่งตัวครับฟังหนึ่ง ป้ามาฟังเชียงเสียงครับผม นี่เดฟ กำลังข้าวครับ โอ้ นี่เดฟ